สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ เป็นคนพิการด้วยนะครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะเห็นคลิปลอยมา ให้ท่านดูบอกว่าคนพิการสามารถกดเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เดือนละสองร้อยบาท ขอบอกนะครับ เรามาตามแก้ข่าว นั่นมันเป็นคลิปของปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปีนี้ อย่าหลงไปกดเงินล่ะ ถ้าไปกดเงินแล้วมันไม่ได้เงิน เดี๋ยวจะไปด่าเจ้าของคลิปเขานะครับ เพราะว่าคลิปเวลาเขาทำคลิปขึ้นบนระบบ YouTube แล้วนั้น คลิปนั้นจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอด พอถึงวันเดือนปีเกิดของคลิป สมมติว่าเดือนสิงหาเนี่ยเคยโพสต์คลิปนั้นลงไปเมื่อหลายปีก่อน เดือนสิงหาปีนี้มันจะมาโชว์อีกทำนองนี้ครับ เมื่อคนไปดูโดยไม่ดูวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปเป็น ก็จะหลงไปกดเงิน เดี๋ยวจะมาด่าเจ้าของคลิปเขาอีกนะครับ สรุปถ้าไปดูคลิปไหนแล้วเห็นบอกว่าคนพิการกดเงินสดได้สองร้อยบาท นั่นไม่ใช่นะครับ ที่จริงสองร้อยบาทนี้ ผู้พิการกดเงินได้สองร้อยบาทนะครับ ผู้มีผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่กดเงินได้สองร้อยบาทนี้ มันเป็นของปีที่แล้ว กดได้เดือนละสองร้อยบาทติดต่อกันห้าเดือนเลย ตั้งแต่พฤษภาก็ห้าก็สองร้อยมิถุนาสองร้อยกรกฎาสองร้อยสิงหาสองร้อยกันยาสองร้อยก็จบมาตรการ เขาจบมาตรการไปตั้งแต่สิ้นเดือนกันยาหกสองเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนนนะครับ แต่คลิปมันยังลอยวนอยู่ในระบบ YouTube คนไปดู เดี๋ยวไปกดเงินแล้วไม่ได้จะด่าเจ้าของคลิปนะครับ นั่นมันเป็นของปีที่แล้วนะครับ หวังว่าทุกคนทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับ ช่องเราได้เคยทำคลิปให้ได้ดูแล้วว่าวิธีดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปเขาดูยังไง จะได้รู้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ จะได้ไม่ต้องหลงประเด็นนะครับ สรุปเงินพิการสองร้อยที่กดได้ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่ใช่ของปีนี้นะครับ เป็นของปีที่แล้ว คลิปเก่ามันลอยวนก็ลอยวนไป แต่ถ้าเราดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปเป็น เราก็จะได้รู้ว่าอันไหนคลิปใหม่คลิปเก่า แต่อันนี้คลิปใหม่นะครับคลิปที่กำลังชมอยู่เดี๋ยวนี้เป็นคลิปใหม่เลยนะครับ คลิปวันนี้เลย คลิปใหม่แต่เอามาบอกว่าอย่าหลงไปกดเงินสองร้อยเพราะมันเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่บอกให้กดเงินสองร้อยคนพิการครับ สวัสดีครับ